ครับ วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับ เฮียไผ่ล้อม ครับวันนี้จะมาดูนี่กัน เหรียญหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบารุ่นสองนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเหรียญที่ผมเช่ามา อ่าดูยังไงเทคนิคดูยังไงเฮ้ย คือมันเป็นเหรียญปั๊มข้างกระบอกครับดูข้างดูข้างๆ ให้ดูข้างก่อน คือข้างข้างๆเนี่ยจะเป็นกระบอกกันไหม จะเรียบไปเลย ครับอันนี้อันนี้อันนี้ผมเรียกเหรียญบัวคว่ำ ผมดูบัวคว่ำ ใช่ไหม นี่เดิมๆเลยนะแต่พระไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ คือมันหิ่งๆอ่ะ ครับผม หลักการดูให้มัน มาดูตรงบนเหรียญคือเหรียญจะแอ่งแอ่งเป็นแอ่งลงไปนิดนึง นะครับแอ่งลงไปนิดนึง แล้วขอบไอ้ขอบข้างๆมันจะตั้ง นะ จะตั้งใช่ไหม ข้างหลังก็เป็นนะครับแอ่งไปนิดนึง แล้วขอบจะตั้งใช่ไหม ตั้งปิ้นขึ้นมาครับ แล้วก็สำหรับจุดจ่ายตังค์นะของผมนะให้ดูตรงนี้ครับ มันจะเป็นบล็อก อืมมันจะเป็นเส้นไหม เป็นเหมือนกับ เห็นไหมให้ดูซูมไปชัดๆใช่ไหม มันจะเป็นเหมือนกับเป็นวงเดือนเห็นไหม ครับผม มันจะเป็นวงเดือน ใช่ ใช่ไหม ครับผมข้างล่างเนี่ย ครับ จะเป็นเส้นวิ่ง มันก็เป็นวงเดือนนิดๆนะครับ คือของเก๊ทำทำไม่ได้นะไม่เหมือนว่ามามาถึงใต้มือ ครับผมนี่คือนี่จุดจ่ายตังค์แล้ว ผมนะผมดูแค่นี้แหละ ครับผม อ่าเหรียญหลวงพ่อจาดรุ่นสอง ครับผม แล้วจุดจ่ายตังค์ก็ตรงนี้นะครับเป็นวงเดือน ลองดูลองเอียงดูหลายมุม นะครับจะเป็นจุดจะเป็นบล็อกวงเดือนไหมตรงซอกแขนก็มีครับ นี่ครับคือคือจุดจ่ายตังค์ของเซียน ตรงนี้ครับเพราะวงเดือนมันจะเป็นวงเดือนข้างใต้ แล้วเหรียญหน้าของแท้ๆนะผมมันขอบจะปิ้นตั้งนะครับผมข้างๆครับผม มันจะปิ้นตั้ง แบบ จะปิ้นตั้งเลย เห็นไหมเห็นไหมดูว่า เห็นว่าก็จะรู้เลยครับผม ขอบข้างๆนี่ ขอบปั๊มข้างกระบอกครับผมจะเรียบ ครับผมข้างหลังเห็นไหมมันจะมันจะ ปิ้นตั้งขอบข้างหลังให้ปิ้นตั้ง แต่จะบุ๋มบุ๋มไปนิดนึง ก็หูอันนี้อันนี้อันนี้ไม่อันนี้เขาเชื่อมมาครับเชื่อมเชื่อมหูเชื่อม แต่มันไม่สวยตรงที่ว่าหูมันเขาเชื่อมหลายรอบไง มันไม่ติดมันต้องใส่นี่เดิมๆเลย ครับผม คือพระเอาเนี่ยผมไม่อยากล้างนะ เพื่อนผมก็บอกให้ล้างล้างแล้วแต่ผมไม่อยากไม่ชอบล้าง ชอบแบบนี้นะคลาสสิกเดิมๆนี่ครับ ก็ใครมีเหรียญหลวงพ่อจาดรุ่นนี้ก็ อยากจะแบ่งปันผมก็ทักไลน์มาได้ครับ ทักไลน์มาได้ทักเฟซมาได้หรือจะโทรมาหาผมก็ได้ ครับผมอย่าลืมครับของแท้ต้อง จุดจ่ายตังค์ตรงนี้นะครับ เส้น หน้าวงเดือนตรงเนี่ยตรงซอกแขนใต้แขนจนถึง ใต้ใต้ ใต้มือเลยผมใต้มือที่ที่รองครับผม นี่จุดจ่ายตังค์แล้วถ้าไม่มีก็ไม่ต้องไปส่องครับเก๊หมด ครับผมสวยๆก็ว่ากันราคา ราคาดีครับ ครับผมขอบคุณมากครับผม